กราบสวัสดีครับมาขั้นตอนที่สาม
ตำโคกยินพี่โคกตั้งโทรอีกทีบ่ไหวบ่แรงง่ายนี่ละต้นนี้แล้วจะมาตรฐานโคกลี่
ลีวายบ่
รีเจนซี่รีไซเคิลรีไซเคิลตีปงปงพูดน่ะน้ำมันเราเลื่อนไหลออกตุก
ตีไปอาจสิมีขากเสมหะนำเด้อครับเพราะอันนี้
ตีเสือตีสุยตุ่มมองสิไข่แม่นี่ปงปงตีสุยตุ่มมองนี่หัวกูว่ามึงสามมือย่างได้บ่พูดนี่นี่
อันนี้ก็ใส่สาก
ตัวนั้นก็สามเสียม <coughs> เบิ่งแดงแน่หรอบ่นั่นแดงแน่หรอพี่น้อง
ถ้าคนดูมาเบิ่งไกลๆครับ
เห็นบ่นั่นนั่นเห็นบ่นั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่ฟาดอีกก่อนจังน้อยก่อนฟาดอีกฟาดทีนี้อีกฟาดอีกทีนึงก็ได้กินแต่ว่าตีโดนเนี่ย
แต่ว่าตีตอันถ่ายตอนฟาดแต่ว่าตอนกินนี่บ่ได้ถ่ายให้เด้อครับถ่ายตอนวิธีการเฮ็ด
ตอนกินยานพ้นเห็นบ่
บ่แม่นว่าย้านเพิ่นเห็นพ้อต่อไปอาจคือสิได้ถ่ายตอนกินนำพร้อมครับล่ะ